ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับเกม Sonic X Shadow Generation ที่กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ที่จะมาในอีกอาทิตย์หน้าเนาะ ผมเนี่ยที่ไม่มีตังค์ซื้อก็นั่นแหละครับ ก็ยังเล่นเกม Sonic Generation อันเดิมอยู่ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกม Sonic Generation อันเดิม RIP นะครับ มันไม่ได้อยู่ใน Steam แล้วนะครับผม ผมก็เลยกลับไปเปิดเกม Sonic Generation อีกครั้งแล้วก็ตู้มฮะ ยัดลง mod รัวๆๆๆๆแล้วก็กลายเป็นแบบนี้ฮะ นี่แหละฮะ Sonic X Shadow Generation <laughs> ก็นะครับแล้วก็เข้าเกมมาแล้วเนาะก็นะครับ mod ที่ผมลงเนี่ยก็คือมีด่าน Westopolis จากเกม Shadow the Hedgehog มี skin Classic Sonic ที่ใส่ชุด Shadow Costume ที่เป็น DLC จากเกม Sonic Superstar แล้วก็ mod Real Shadow Mod นั่นเองครับผม โอเค เราไปเริ่มกับด่านแรกกันเลย Let's go มาครับ Let's go <laughs> โคตรโคตร Shadow the Hedgehog อ่ะ ได้อยู่อีกภาพก็สวยใช้ได้อยู่ฮะ คนทำ mod เนี่ย มีแสงสีเสียงเต็มเลย ไปครับ Let's go แล้วก็ผมลง Homing Attack นะ แบบปลดล็อกให้ Classic Sonic มัน Homing Attack ได้นะ แต่ใน Classic ในเกม Sonic Generation เนี่ย Classic Sonic ยังไม่สามารถที่จะ Homing Attack ได้นะครับ เพราะว่าก็คืออิงจากตามเกมยุค 90 นะเนาะ แต่ว่าการที่จะปลดล็อกมันได้เนี่ยก็คือคุณต้องเก็บเหรียญแดงในเกม Sonic Generation ให้ครบทุกด่าน เพื่อจะปลดล็อกHoming Attack นะครับ ถามว่าไปเอามาได้ไงก็ไปปลดล็อกตรงร้านค้าเนาะ มันจะมี Homing Attack ของ Classic Sonic อยู่นะครับ แล้วก็เลือกมาใช้กับตัวละครของ Classic Sonic เราได้เลยเนาะ แต่ว่าผมเนี่ยไปปรับตั้งค่าใน Hedgehog Manager ให้ผมแบบมี Homing Attack ไง ผมไม่ได้เล่นให้ครบไง เออ มันก็จะแบบว่าไม่ได้เล่นเกมนานมากเลยแบบเอาจริงความรู้สึกแบบผมไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้มานานมากเลยนะทำแต่คลิปประวัติอย่างเดียวเลยช่วงนี้ถือว่าโอเคอยู่อ่ะฮะอ่ะฮะ ไปขึ้นไป ไปครับ Spin Dash ไป โอเค สวยงาม ไปกันต่อ ได้อยู่ ไปปึ๊บ นี่เป็นไง Spin Dash ไป แต่รู้สึกว่าความเร็วของ Spin Dash มันก็ยังช้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไป Let's go ขึ้น loop เลย loop ไป ยังไม่จบด่านครับ เรายังไปกันต่อเนาะ โอเคฮะ ถือว่าภาพสวยใช้ได้นะสำหรับ mod นี้เนาะ ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าใครอยากจะลองไปโหลด mod นี้ก็ดูเนี่ย ก็ไปหาโหลดกันได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ RIP สำหรับเกม Sonic Generation หลักด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือมันถูกถอดออกจาก Steam อย่างเป็นทางการแล้วนะ คือแบบว่าเราจะซื้อราคาปกติไม่ได้นะครับ ที่ปกติมันขายอยู่ที่ราคา 689 บาทนะครับ แต่ว่าแรงอย่างกากเลย น่าเกลียดเกิน <coughs> โอเค พูดถึง Sonic Generation ต่อคือที่ Sonic Generation ถูกถอดออกก็คือ Sega เคยบอกแล้วแหละว่าจะถูกถอดออกเพราะว่าจะเอา Sonic X Shadow Generation มาขายใช่ไหม แล้วก็จะเอา Sonic Generation เกมปกติของเราอ่ะไปยัดในรูปแบบของ Bundle ซึ่งจะมีเกม Sonic อีกหลาย ๆ ภาคแทนในรูปแบบราคาที่แพงกว่าเดิมนะครับ ก็นี่ตามภาพเลยเนาะนี่ฮะ ราคา 2,000 กว่าบาทมั้ง หรือไม่ก็พันกว่าบาทนี่แหละ แต่ถือว่าแพงโคตรๆเลยนะครับถ้าใครอยากจะเล่นเกม Sonic Generation แบบดั้งเดิมเนี่ย คุณก็ต้องยอมเสียตังค์ราคาตามในภาพนี้เลยนั่นเองครับผม บอกเลยว่าแพงจัดนะ โอเคฮะ เราไปด่านต่อไปกันเลยครับ Shadow X 2 เนาะเป็นด่าน Shadow แล้ว มาละพี่แก let's go ปึ๊บ เออเออ สวยงามครับ ไปฮะ let's go นี่ฮะ drift แบบ Sonic Unleashed นี่เป็นไง อย่างเท่ เออเก็บครับไปต่อครับ let's go สวยงามนี่ฮะ Homing attack homing attack homing attack ปึ๊บโอเคโอเคกดล็อกสวิตช์กัน ไปละ ไปละ let's go ปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวู้ฮู้มาแล้วฮะ มันจัด โอเค drift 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 โอเคโอเคได้อยู่ นะครับ drift มันโคตรมันเลย แต่ว่ามันคนละแบบนะ คือรู้สึกว่าการควบคุมมันต่างจากรูปแบบ drift แบบลูกบอลนะ อันนี้มัน drift แบบ Sonic Unleashed ผมมี attack ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอเค เอาจริง move set ของ Shadow ก็คือไม่ต่างจาก Sonic เลยนะ เอาจริงๆครับ แค่แอนิเมชันอาจจะต่างนิดนึง เนาะปึ๊บปึ๊บโอเค สวยอยู่ ไอตอนที่ผมคิดว่า Sonic X Shadow Generation เขาจะเอา Gameplay Shadow มาใช่ปะผมนึกว่ามันจะเป็นแบบนี้ไง แต่ว่าเขาใส่ move set ของ Doom Power เข้าไปเนาะก็ทำให้ Shadow มีความแตกต่างจาก Sonic พอสมควรนะก็ถือว่าก็โอเคแหละ Sega หาอะไรใหม่ๆเข้ามาในตัวละครนะครับ แต่ก็อยู่ที่ว่าพี่แกจะเชื่อมโยงยังไงให้แฟนๆ แบบมันดู make sense อะเออพลังของ Shadow อะไม่ดูแบบ OP เกินไปเทียบอย่างแรง น่าจะใกล้จบด่านแล้วหรือยัง โอเคได้อยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค สวยงาม Shadow คือเรืองแสงมากตอนนี้ ไปฮะ let's go ไปฮะ จบด่านแล้วครับผมเย้ตูมก็นะครับ ถ้าใครชอบอยากให้ผมลง mod อะไรอีกเนี่ยในเกม Sonic Generation ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยเนาะก็สุดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนั่นเองครับ bye.